สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด ทักษิณชี้ ไทยเป็นรัฐซ้อนรัฐ มองคนรุ่นใหม่ไม่อยากให้สถาบันรับรองรัฐประหาร ทักษิณ ชินวัตรให้สัมภาษณ์กับสื่อไทยเอ็นไควเออร์ยอมรับก่อนรัฐประหาร 49 ยังเดียงสากับทางการเมือง ไม่รู้ว่าไทยเป็นรัฐซ้อนรัฐ ชี้การลุกขึ้นประท้วงของนักศึกษา คือภาพสะท้อนความต้องการประชาธิปไตย ไม่เอาทหาร และไม่เอาการรับรองรัฐประหารจากสถาบัน ในการให้สัมภาษณ์พิเศษ ทักษิณ ชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรีของเว็บไซต์ไทยเอ็นไควเออร์เผยแพร่เมื่อวันที่ 6 มกราคม 2564 ในภาพรวมเป็นการสัมภาษณ์ถึงเส้นทางการเมืองของตัวเองในช่วงที่ได้รับเลือกตั้งเป็นนายกรัฐมนตรีจนกระทั่งถูกรัฐประหารยึดอำนาจทางการเมืองในเดือนกันยายน 2549 รวมถึงแสดงความเห็นเกี่ยวกับสถานการณ์การเมืองไทยในปัจจุบัน ทักษิณกล่าวถึงการเริ่มต้นการทำงานของรัฐพันลึกในช่วงที่ตนเองเป็นนายกรัฐมนตรีหลังผู้สัมภาษณ์ถามถึงเรื่องการกำหนดทิศทางการบริหารประเทศซึ่งโดยปกติแล้วในการเข้ามามีอำนาจมักจะถูกลอบล้อมด้วยพันธมิตรทางการเมืองอย่างเช่นกลุ่มชนชั้นนำไปจนถึงนักการเมืองท้องถิ่นแต่ที่ผ่านมาดูเหมือนว่าพันธมิตรทางการเมืองของเขาไม่ได้เป็นไปตามที่คาดหวัง เขาตอบว่าสำหรับประเทศไทยพันธมิตรที่รายล้อมมักจะเลือกอยู่ข้างคนชนะเสมอเหมือนสุภาษิตที่ว่าก่อนม้าจะตายเห็บก็กระโดดหนีก่อนนี่คือสไตล์ของไทยและประเด็นหนึ่งที่เขาเผยออกมาคือรัฐไทยเป็นรัฐพันลึกเราคือรัฐซ้อนรัฐที่มีบางอย่างอยู่ด้านหลังเวลาที่คุณแข็งแกร่งคุณจะไม่มีปัญหากับพันธมิตรพวกเขาจะซื่อสัตย์ตั้งใจทำงานแต่พอรัฐซ้อนรัฐเริ่มทำงานนั่นคือเวลาที่คุณต้องระมัดระวังทักษิณกล่าว เขาเล่าต่อว่าก่อนนี้เขาไม่รู้ว่าไทยคือรัฐซ้อนรัฐเพราะเติบโตที่เชียงใหม่เข้ามาเรียนในกรุงเทพจากนั้นก็ไปต่างประเทศและกลับมาทำธุรกิจจึงเดียงสาและไม่เข้าใจสภาวะรัฐซ้อนรัฐของไทยมากนักจนกระทั่งโดนขับไล่ก็แทบจะไม่เชื่อว่าเรื่องแบบนี้จะเกิดขึ้นได้ อดีตนายกคนที่ 23 ของไทยระบุว่ากว่าที่เขาจะรู้ว่ารัฐซ้อนรัฐเริ่มทำงานและเริ่มไม่ชอบเขาก็เป็นช่วงปีสุดท้ายของการดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีวาระแรกเนื่องจากเวลานั้นเริ่มมีการประท้วงที่ผิดปกติเกิดขึ้นแต่หลังจากนั้นเขาได้รับการเลือกตั้งกลับมาใหม่โดยมีที่นั่งสสในสภา 377 ที่นั่ง แต่ด้วยเหตุนี้จึงทำให้เขากลายเป็นเหยื่อของความสำเร็จของตัวเองทักษิณมองว่าข้อครหาที่เกี่ยวข้องกับการดำเนินนโยบายต่อต้านยาเสพติดซึ่งถูกวิจารณ์อย่างหนักจากนักการเมืองและกลุ่มนักสิทธิมนุษยชนนั้นซึ่งเป็นอีกหนึ่งประเด็นที่ถูกหยิบขึ้นมาต่อต้านรัฐบาลของเขาเป็นการพูดเกินจริงของนักการเมืองและผู้สื่อข่าวฝั่งตรงข้ามที่รวมเอาการสังหารที่กระทำโดยตำรวจภายใต้เขตอำนาจศาลและกรณีการฆาตกรรมที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติดเข้าไว้ด้วยกันหลังจากการรัฐประหารปีแรกก็ได้มีการตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงเรื่องนี้แต่คณะกรรมการที่ตั้งขึ้นก็ไม่มีหลักฐานที่ใช้เอาผิดเขาได้ อย่างไรก็ตามทักษิณยอมรับว่าเขาควรจะคิดถึงความบกพร่องในการจัดการนโยบายให้ละเอียดกว่านี้และควรเป็นนโยบายที่เขาควรจะเข้าไปดูแลใกล้ชิดกว่านี้เพื่อควบคุมพฤติกรรมของตำรวจที่ทุจริตส่วนปัญหาความรุนแรงในพื้นที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้ที่ทวีความรุนแรงขึ้นภายใต้การบริหารของรัฐบาลของเขานั้นทักษิณยอมรับว่าเขาควรดำเนินการทางการเมืองมากกว่านโยบายที่ได้ทำไป อย่างไรก็ตามในช่วงที่ยิ่งลักษณ์ชินวัตรเป็นนายกรัฐมนตรีเขาเองก็ได้เดินทางไปมาเลเซียเพื่อพบกับกลุ่มผู้ก่อความไม่สงบเพื่อหาทางประนีประนอมแต่ก็ไม่เป็นผลภายใต้รัฐบาลของน้องสาวผมคนของเราได้ดำรงตำแหน่งเป็นเลขาธิการของศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนใต้คือคุณทวีสอดส่องซึ่งนำไปสู่การทำข้อตกลงในหลายด้านซึ่งเป็นไปด้วยดีแต่บางครั้งทหารบกโดยเฉพาะพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชาก็ไม่เห็นด้วยกับการทำข้อตกลงและการพูดคุย ทักษิณมองว่าถ้าโครงสร้างของกองทัพอยู่ภายใต้รัฐบาลพลเรือนอย่างแท้จริงทุกสิ่งทุกอย่างจะเป็นไปด้วยดีเขาย้ำว่าตอนเป็นนายกรัฐมนตรีเขาสามารถทำให้กองทัพอยู่ภายใต้รัฐบาลพลเรือนได้แต่สุดท้ายรัฐซ้อนรัฐเริ่มทำงานทุกอย่างก็เปลี่ยนแปลงไป เมื่อผู้สัมภาษณ์ถามว่าเพราะอะไรเขายังเลือกที่จะกลับมาในทางการเมืองอีกครั้งหลังการรัฐประหารปี 2549 ทักษิณตอบว่าจริงๆแล้วเขาอยากจะไปให้ไกลจากการเมืองแต่ผู้มีอำนาจยังคงรังแกเขาอยู่ผู้มีอำนาจหวาดกลัวเขาเหมือนเป็นผีดิบทางการเมือง ทักษิณย้ำด้วยว่าหลังจากที่เขาต้องออกมาใช้ชีวิตอยู่ต่างประเทศหลายปีก็ทำให้เขาเข้าใจว่าชีวิตต้องดำเนินต่อไปไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็ตามเขายึดหลักการที่ว่าชีวิตต้องมีคุณค่าสำหรับตัวเองและคนอื่นจึงต้องหาอะไรทำในทางที่สร้างสรรค์ให้มากที่สุดเลยเลือกที่จะลงทุนในเทคโนโลยีและเรียนรู้หลายเรื่องเกี่ยวกับเทคโนโลยี เพื่อว่าวันหนึ่งหากประเทศไทยต้องการสมองและประสบการณ์ของผมอีกครั้งผมก็พร้อมจะแบ่งปันถ้าพวกเขาไม่ต้องการผมก็ใช้กับตัวเองแต่ถ้าพวกเขาต้องการเมื่อไหร่ผมก็พร้อมสนับสนุน ทักษิณมองถึงการลุกขึ้นต่อสู้ของกลุ่มนักศึกษาในประเทศไทยเวลานี้ซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงความพยายามต่อสู้เพื่ออนาคตคนในประเทศไทยตอนนี้พยายามคิดถึงอนาคตว่าประเทศไทยกำลังจะไปทางไหนแต่ก็ยังมองไม่เห็นทุกอย่างยังเป็นเหมือนเดิมไม่มียุทธศาสตร์ไม่มีวิสัยทัศน์สำหรับอนาคตจึงเป็นสาเหตุที่นักศึกษาคนรุ่นใหม่ลุกขึ้นมาประท้วง คนรุ่นใหม่ตอนที่เขายังเป็นเด็กเขาได้ยินพ่อแม่และคนอื่นๆพูดว่าฉันจะได้งานใหม่รถใหม่บ้านใหม่เมื่อ 20 ปีที่แล้วแต่พอมาตอนนี้เขานั่งฟังพ่อแม่พูดอีกครั้งว่าฉันกำลังจะตกงานกำลังจะสูญเสียรถกำลังจะสูญเสียบ้านคนรุ่นใหม่คิดว่าก่อนหน้านี้เรามีอนาคตที่สดใสแต่ทำไมตอนนี้อนาคตมันกลับดูมัวหมอง คนรุ่นใหม่ไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นหลังจากที่ได้รับการศึกษาจากระบบการศึกษาที่มันแย่พอเรียนจบแล้วจะไปทำอะไรกระบวนทัศน์ในการคิดได้เปลี่ยนไปจากการระบาดครั้งใหญ่นี้ทุกอย่างเปลี่ยนแปลงไปอย่างมากแต่ยุทธศาสตร์ของประเทศไทยคืออะไรยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปีของรัฐบาลนี้หรือยุทธศาสตร์ที่เขามองว่าศักดิ์สิทธิ์นี้หรือทักษิณเชื่อว่าการลุกขึ้นมาของนักศึกษาและกลุ่มคนรุ่นใหม่นั้นไม่เกี่ยวกับการจะได้กลับมาประเทศไทยของเขาหรือไม่เพราะการลุกขึ้นมาของคนรุ่นใหม่เป็นความพยายามที่จะมองหาอนาคตของตัวเองผ่านระบอบประชาธิปไตยพวกเขาอยากเห็นประชาธิปไตยในประเทศไทยแต่ประเทศไม่มีประชาธิปไตยมานานหลายปีเขาไม่อยากให้ทหารเข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องกับการเมืองไทยพวกเขาไม่ต้องการการรับรองรัฐประหารจากสถาบันกษัตริย์นั่นคือสิ่งที่ผมมองเห็นพวกเขายังอายุน้อยแต่มีความตั้งใจที่ดีผมว่าถ้าเราพูดคุยกันได้ทุกอย่างมันจะจบลงอย่าไปพยายามคิดว่าคนที่พูดอะไรตรงข้ามกับเราเป็นคนไม่ดีเราต้องนั่งลงฟังความเห็นแล้วเราจะเห็นมุมมองใหม่ๆที่ดีแล้วประเทศจะกลับไปเป็นปกติได้อีกครั้งทักษิณทิ้งท้าย ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก Voice TV อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งคอมเมนต์แสดงความคิดเห็น ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ